ใครจะไปคิดว่าจะมีแบรนด์ส่งสินค้ามาให้ครีเอเตอร์ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆเหรอ ช่องเล็กๆ อย่างเราแล้วกัน เอโย1วันของคนน้ำหนัก 160 กิโลนะครับ วันก่อนครับทางแบรนด์ WholeSweet ทักแชทมาบอกว่าอยากส่งสินค้ามาให้ลองชิมดูนะครับ ไม่รู้ว่าไปโดนเส้นในคลิปไหนของเรา ส่งมาทั้งหมด 2 รสชาติผมเลือกที่จะรีวิว ตัวรสน้ำผึ้งมะนาวนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยได้กินบ่อยสักเท่าไหร่ ความประทับใจแรกของเจ้าน้ำผึ้งมะนาวนี้ก็คือหอมตั้งแต่ยังไม่ได้เปิดซีลเลยนะครับ พอได้ลองชิมเท่านั้นแหละอื้อหืออร่อยจนแบบ ต้องยักคิ้วอะส่วนตัวเป็นคนไม่ได้กินน้ำหวานอะไรเป็นกิจวัตรอยู่แล้วนะครับ กินแต่น้ำดำนานๆทีจะได้ไปกินชานมบ้างสักครั้งหนึ่ง แล้วทางแบรนด์ส่งมาให้อย่างนี้ ผมก็ลำบากสิครับ ถ้ามันจะอร่อยสักขนาดนี้จะทำยังไงดีเลยเนี่ย อยากลองรสอื่นๆเพิ่มเลย แอบกระซิบตรงนี้แล้วกันครับว่าเมื่อก่อนเป็นคนที่ชอบกินชาไทยมากๆ ระหว่างที่ออกกำลังกายอยู่นะ เราก็ต้องกินน้ำไปด้วยนะครับ แล้วนี่เป็นน้ำที่ผสมกับไซรัปคีโตหญ้าหวานรสน้ำผึ้งมะนาว WholeSweet นะครับ อย่าลืมไปอุดหนุนกันนะครับเผื่อผมจะได้ชาไทย